ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับชมเกม Dead by Daylight นั่นเองนะครับ ก็อาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าหลายคนเนี่ยตามผมมานานแล้วเนี่ยจะรู้ว่าผมชอบเล่นเกมพวกแบบแนว 41 หรือว่า Dead by Daylight Identity V มากเลยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยผมก็กลับไปเล่นทั้ง Dead by Daylight บน mobile แล้วก็ Dead by Daylight บน PC เลยนะครับเล่นกับเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมจะเอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นคลิปจาก stream นะครับผมเป็นตาที่เล่นโคตรสนุกเลยหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นแบบนานมากๆเลยนะครับผมแล้วมาเจอตานี้นี่คือแบบเล่นสนุกมากๆแล้วตี้นี้ก็คือเล่นกันค่อนข้างดีช่วยเพื่อนดีมากๆเลยนะครับผมก็ตัดจาก stream อาจจะภาพไม่ชัดหรือว่ามีคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมออกไปใน stream ก็อยากให้เข้าใจว่าเป็นอารมณ์เกมก็แล้วกันนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครเลยเป็นการบัฟตัวเองให้แบบฮึกเหิมไงแบบเราเพิ่งกลับมาเล่นอะไรอย่างงี้ก็ต้องสู้หน่อยนะครับผมก็สำหรับใครที่มี perk แนะนำสำหรับตัว killer ใหม่ๆนะผมเลิกเล่นไปนานมากเลยก็มีแต่ perk ของตัวเก่าๆนะผมใครมี perk killer แนะนำ DLC ไหนควรซื้อ DLC ไหนควรจะเก็บแล้วก็อัพ perk แชร์ perk ให้ killer เราเนี่ยเก่งและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยคนที่ยังเล่นอยู่สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น perk sur หรือ perk killer เนี่ยแนะนำได้เลยเพราะว่าผมเล่นเป็นเซต perk เก่าล้วนๆเลยนะครับเนี่ยจะสามารถดูได้จากคลิปนี้เลยว่าผมจะเอาไปแบบหัวหมูบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยคือเซตเก่าล้วนๆนะผมยังไงก็แนะนำกันได้นะครับผมไปรับชมคลิปตานี้กันได้เลยนะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆเลย
เราเค้กไปให้นายทุกตาเลย เหลือป่ะหู38 อัน สบายสบายครับ เดี๋ยวผมก็อัพได้อีก แต่ไอ้ด้าคนละตัวกับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มาตี2ครับวันนี้มาตี4น่าจะตึง ถ้าตี4น่าจะตึงครับ ตี2อะยากอยู่ ตี2เมื่อกี้ไม่แปลกที่เขาเล่นกันไม่ค่อยดี เพราะว่าเขาไม่ได้มาด้วยกัน แต่ตี4เห็นปะ เอาของมาหมด ถ้าเขามาด้วยกันผมจะเหนื่อยครับ โบสถ์น้อยบาทหลวงแคมเบล ด่านนี้กว้างครับ น่าจะยากสำหรับผมละ แล้วผมก็ไม่ค่อยชินด่านด้วยโดยเฉพาะบ้านกลาง เจอแล้วครับ ข้างหน้าหนึ่งตัว ทำอะไรครับ เดี๋ยวมีคนมาช่วย เดี๋ยวผมปล่อยไป หาคนใหม่ก่อนนะเจอพอดีครับ เอ้า เนียน ผมว่าผมเห็นนะ ผมหาไม่เจอเองอะเนี่ยอันเนี้ย หาไม่เจออย่างนี้กลับก่อนครับก่อนที่จะเสียเวลา พอมาตีสี่เราต้องทำอะไรหน่อย นิดเดียว เห็นปะตีสี่ดูออกเลยครับอันนี้ เขาช่วยกันจริงจังแน่นอน เห็นปะ ไปละ ไม่อยู่ไหนไกลหรอกครับอยู่แถวนี้แหละแต่ผมหาไม่เจอเอง ไม่ตั้งใจซ้ำแต่ว่าเราเห็นเธออะ แทงหลังไป แทงหลังไปแทงหลังไป แทงไป ชอบนี่ความท้าทายเนี้ย มันก็ดีอยู่นะ มันต้องแขวนแล้วแหละเพื่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่แขวนเลยเนี่ยมันก็จะยาก ใช่ไหม มันก็จะยาก มันก็ต้องมีแขวนบ้างอะไรบ้าง โอ้พวกนายปั่นกันเร็วเหลือเกิน เปลี่ยนคนโดนกันหน่อยก็ได้ ผัดกันขึ้นผัดกันลงไปฮิว ฮิวกันที่ไหนเอ่ย ผมไม่ได้เอา Nurse Calling มา พยายามจะไม่ใช้ครับพยายามจะเดาด้วยตัวเองให้ได้ ลุมฮิวชัวร์ทรงนี้ต้องมีคนหายเจ็บครับ ก็คือกวักมือเรียก กวักมือเรียกก็โดนไปหนึ่งแขวน สองคนนั้นน่าจะไปฮิวกันแล้วครับ โดนกันให้เขาพบ นี้คนใหม่นะครับ เฮ้ย วนหิน แบ่งกันโดนเฉลี่ยกันไป ครับ3เครื่องแล้วผมปล่อยไม่ได้ครับยังไงผมต้องย้ำให้ตายสักคนหนึ่งตอนแรก ตีสี่นี่ห้ามประมาทเด็ดขาด มาช่วยเพื่อนเหรอจ๊ะ มาช่วยเพื่อนเหรอจ๊ะ ยังไงสิ ต้องดึงแล้วแหละ เอาผัดกันโดนแขวนไปไปช่วยเพื่อนปะเสานี้ปะ เออสวยเสานี้ก็สวยดิ เอา อ๋อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่ไหนอะ มาสี่ก็ต้องเมมหน่อยเมตตาหน่อยเถอะ ก็มีเมตตาอยู่นี่เขาก็แบ่งให้ช่วยให้ตีกันหมดแล้วนะเนี่ย จีจ้า ไปไหนวะล่าสุดอยู่แถวนี้ โอเคครับ ไปส่งนะไปส่ง เดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวมาส่ง อุ้ยเฮียนี่มันเครื่อง เสาอยู่นี่โอเค ร้อนจัด <laughs> ผมไม่ตั้งใจซ้ำเอด้านะเว้ยแต่คือชุดมันแดงอะทุกคนมันมองเห็นง่ายผมเจอใครผมต้องเอาก่อนเว้ยเครื่องมันปั่นไว นะครับที่เหลือผมก็ปล่อยให้เล่นกันละ โดนแขวนกันครบทุกคนเลยคนละ2 2 2 2 2เนี่ย ใช่ไหมล่ะผมแขวนครบทุกคนเลยนะ 47,000เนี่ย well played ว่ะ เย้ well played well played เขาบอก ตึงจัด